สวัสดีครับอ่ะวันนี้นะครับก็จะเรียนวรรคะนะครับคากิกุเกโกนะครับให้ตัวอักษรแรกคือคะขาคะขานะคะมีขาแล้วก็ขนขาด้วยเส้นที่สามเป็นขนขานะคะขนขาอย่างที่บอกในคลิปที่แล้วนะครับคะขาน่ะมีคนที่เขียนไม่สวยเยอะมากไอ้เช่นอ่ะขาเป็นอย่างนี้ใช่ไหมเป็นอย่างนี้มีคนที่เขียนค่าขาแบบนี้เนี่ยเยอะมากโดยเฉพาะคนไทยนะเขียนแบบนี้นะคะถือว่าไม่สวยไม่สวยตรงไหนมันมีข้อความระหว่างนะคะสองอันให้เดี๋ยว書きますเส้นที่หนึ่งนะครับไม่ใช่เส้นนี้นะคะเส้นที่หนึ่งคือเส้นนี้ให้เริ่มตั้งแต่ตรงนี้อิจิฮาเนมัสเนี่ยไม่ใช่โตเมมัสนะคะไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนี้เนี่ยโตเมมัสคือฮาเนมัสเลยอืมฮาเนมัสแล้วก็เส้นที่สองนี่ไอ้แล้วก็เส้นที่สามนะครับซันให้บางคนอาจจะสังเกตค่าขานะครับเส้นที่หนึ่งกับเส้นที่สองนะครับอยู่ข้างซ้ายหมดเลยเข้าใจไหมคะขานะครับต้นเล็กๆคือขาของมินาซันใหญ่มากเขียนแบบนี้นะมันขาใหญ่มากแท้แล้วก็คนนะคะมันสั้นเนาะแต่เส้นที่สามก็ไม่ใช่ว่าจุดนะไม่ใช่โอเกือบเอียบนะคะโอเกือบเอียบเส้นที่สามเป็นจุดใช่ไหมแต่ว่าขาขานะคะเส้นที่สามของขานี้นะคะมันเป็นต้องขีดเส้นดีๆโอเคไหมคะคืออิจิฮาเนมัสแล้วก็นี้โตเมมัสแล้วก็เส้นที่สามก็ขีดดีๆถ้าเขียนแบบนี้นะคะมันขาน่ะมันใหญ่มากมันใหญ่เกินไปมันทำให้เส้นที่สามนะคะมันแค่จุดอยู่ข้างๆเฉยๆนะคะแต่ช่องขวาช่องขวานี้นะคะมีสำหรับเส้นที่สามเท่านั้นข้าขานะคะข้อความระหว่างมีแค่นี้แหละถ้าระหว่างสองเรื่องนี้นะคะมินาซังก็เขียนสวยได้ให้อิจิฮาเนมัสนะครับแล้วก็เส้นที่สองนี้โตเมมัสอ่ะเขียนข้างซ้ายนะครับแล้วก็ซานเนี่ยขีดดีๆนะคะไม่ใช่อิจินี่แล้วก็อย่างนี้นะคะมีนักเรียนที่ชอบเขียนอย่างนี้เส้นที่สามนะคะมันสั้นเกินไปก็ไม่สวยนะคะขีดดีๆสั้นขีดดีๆนะคะไม่ใช่จุดให้ตัวอักษรต่อไปคือขี้ขิมนะครับขี้ขิมขี้ขิมนะครับที่ผมอยากทำคลิปแบบนี้นะครับเนื่องจากคนไทยเขียนขี้ขิมไม่สวยนะคะตั้งเยอะข้อความระหว่างนะคะมาสามอันคะนะสามอันนี้ต้นระหว่างสามอันนี้นะคะเวลาเขียนถึงจะเขียนสวยได้ให้ก่อนที่จะฟังนะคะ皆さんลองเขียนขี้ขิมของตัวเองดูว่าเขียนสวยไหมเออแล้วก็เปรียบเทียบกับลายมือของผมนะคะเส้นที่หนึ่ง いちเส้นที่สองนี้แล้วก็เส้นที่สามสามฮาเนมัสนะครับแล้วก็เส้นที่สี่ อย่างนี้ให้これがキキมนะครับ ให้ข้อควรระวังまずอันแรกที่สำคัญที่สุดสำหรับคนไทยนะครับคือเส้นที่หนึ่งกับเส้นที่สองนะครับก็เอียงขึ้นเนาะเอียงขึ้นเวลาเขียนแนวนอนนะครับปกติเอียงขึ้นโดยเฉพาะขี้ขิมกับซะกระโดดลงซะสองอันนี้นะครับก็ต้องเอียงขึ้นแต่ว่าอย่าเอียงขึ้นมากอันนี้ของผมนะครับน่าจะประมาณสิบห้าองศาอืมแต่สามสิบองศาดีไหมก็อันนี้ก็ดูอันนี้นะมันอันนี้คือแนวนอนเนาะนอนแล้วก็เอียงขึ้นนิดนึงเฉยๆคือสิบห้าองศาไม่เกินสามสิบ สามสิบก็สำหรับผมนะคะรู้สึกว่าเอียงขึ้นมากแต่นักเรียนไทยนะไม่รู้ทำไมมีคนที่เขียนอย่างนี้นะเยอะมาก เวลาผมเป็นกรรมการเขียนตามคำบอกลายมือภาษาญี่ปุ่นอันนี้นะมันมีนักเรียนที่เขียนแบบนี้เยอะมากถ้าเขียนแบบนี้นะครับมันก็ประมาณสี่สิบห้าองศาเดียวเนาะมันเกินไปอ่ะมันเอียงขึ้นเกินไปเวลาแนวนอนนะคะเวลาขีดนอนอ่ะก็เอียงขึ้นแต่ว่าเอียงขึ้นนิดนึงก็พอนะครับอย่างตัวอย่างแบบนี้นะครับโอเคอย่าเอียงขึ้นมากให้อันนี้คือข้อควรระวังอันแรกอันและ ข้อควรระวังอันที่สองนะครับอันนี้ก็ระวังนะคนไทย ช่องนี้กับช่องนี้กับช่องนี้หมายความว่าอะไรคือช่องนี้กับช่องนี้กับช่องนี้น่ะมันให้เท่าเท่ากันคือเห็นนักเรียนที่แบบแบบเส้นที่หนึ่งกับเส้นที่สองชิดกันแล้วก็เส้นที่สามนะคะอย่างนี้มีคนที่เขียนอย่างนี้นะคะค่อนข้างเยอะคือตรงนี้กับตรงนี้นะคะเล็กแล้วก็ตรงนี้เนี่ยยาวอย่างนี้มันไม่สวยคือพยายามเขียนให้ตรงนี้กับตรงนี้กับตรงนี้เท่าเท่ากันตรงนี้นะคะยายาวมาก แล้วทำยังไงดีก็คือว่าเส้นที่หนึ่งกับเส้นที่สองนะคะอย่าทำให้ชิดกันมากขนาดนั้นคืออิจินี้ประมาณนี้แล้วก็เส้นที่สามฮาเนมัสนี่ระวังนะครับ อันนี้คือข้อควรระวังอันที่สอง ให้ข้อควรระวังอันที่สามคือเส้นที่สี่ คือตอนนี้นะคะเอียงขึ้นนิดนึงเอียงขึ้นนิดนึงอย่าชิดกันเกินไปแล้วก็ อ่าฮาเนมัสเนาะเออพยายามตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เท่ากันอ่า皆さんไม่เป็นไรแล้วให้ปัญหาคือเส้นที่สี่นะครับ皆さんขีดยังไงมีนักเรียนที่ขีดอย่างนี้เยอะมากไม่รู้ทำไมคือขี้ขิมนะคะ皆さんเคยเห็นไหมขี้ขิมแบบนี้อันนี้คือคนละฟอนต์โกธิกหรือเปล่าฟอนต์โกธิกนะคะเขียนแบบนี้ที่ญี่ปุ่นนะคะน่าจะสมัยก่อนเขียนแบบนี้และอย่างที่เคยอธิบายในคลิปที่แล้วนะคะคือถ้าฮาเนมัสถ้าฮาเนมัสแบบนี้นะคะแสดงว่าแต่ก่อนนะคะเคยติดกันก็เคยติดกันแบบนี้แต่ว่าอันนี้นะคะมันหายไปเรื่อยๆหายไปเรื่อยๆอย่างนี้ อ่ะสุดท้ายก็อย่างนี้ดังนั้นถ้าขีดตรงนี้นะครับมันฮาเนมัสและมันเป็นอย่างนี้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 หรอมันแปลกแปลกอ่ะอืมคือ image ของเรานะคะขี้ขิมนะคะเตกงเป็นอันนี้แล้วก็อันนี้นะหายไปแสดงว่าอันนี้ก็จุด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 อ่ะ เริ่มตั้งแต่แถวแถวนี้แล้วก็ขีดเส้นที่สี่อย่างนี้ดีๆไอ้อย่าขีดตรงนี้นะคะขีดตรงนี้พยายามซ้ายกับขวานะคะมันเท่าเท่ากันยาวเกินไปก็ไม่สวยนะครับถ้าขีดอย่างนี้ก็ไม่สวยนะคะจุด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 อ่ะดูมันโอเคนะแต่ว่าอันนี้นะสั้นเกินไปคือตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มันพอๆกันตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้พอๆกันถึงจะสวยนะคะอันนี้คือเทคนิคที่จะเขียนขี้ขิมตรงนี้ฮาเนมัสแล้วแสดงว่าจุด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 แถวนี้ ขีดนะครับ มันทำให้อ่ะแถวนี้มันพอๆกันแถวนี้มันพอๆกันได้ถึงจะสวยนะคะอันนี้สั้นเกินไปไม่ได้นะคะมีคนที่เขียนอย่างนี้นะเยอะมากแต่อันนี้ขีดจนถึงตรงนี้ดีๆนะคะจนถึงตรงนี้ถึงจะสวยค่ะ มาでもこれちょっと短いですがでもอย่าสั้นเกินไปอืม はいตัวอักษรต่อไปนะคะเป็นคุขุดนะคะคุขุดก็ไม่ยากเลยはいอีจินะครับคือขุดเขียนแค่นี้พอนะครับก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะครับคือว่าตรงนี้มันอาจจะอยู่บนเส้นกลางแนวนอนนะครับคือเขียนแบบนี้ไม่สวยหรือว่าเขียนแบบนี้นะก็ก็ไม่สวยนะครับพยายาม มันเดี่ยวที่นี่เดี่ยวสายที่นี่นะคะอืมแค่นี้ และちょっとตัวอย่างนะคะอาจจะอ้วนนิดนึงแต่ว่าคุกุดนะคะมันพยายามเขียนผอมๆก็จะสวยหมายความว่าอะไรคือคุแบบนี้นะคะไม่สวยคุกุดนะคะ ประมาณนี้แหละมันจะสวยคือผอมๆนะคะก็ไม่มีข้อควรระวังอะไรเป็นพิเศษนะคะพยายามตรงนี้ตรงนี้ให้เท่าๆกันอันนี้อยู่บนเส้นกลางแนวนอนอืมแล้วก็ผอมๆค่ะ はいตัวอักษรที่สี่คือเคนะครับเคจระเข้นะครับเคเค อิจิฮาเนมัสเนี่ยไม่ใช่โทเมมัสนะคะมีคนที่เขียนแบบนี้เยอะมากแต่อันนี้ไม่ใช่อันนี้คือ L นะคะลงไปแล้วก็ฮาเนมัสฮาเนมัสไม่ใช่อย่างนี้นะอันนี้คือโทเมมัส ฮาเนมัสเลย はいいちฮาเนมัสฮาเนมัสแสดงว่าแต่ก่อนนะคะเคยติดกันก็จุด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 ให้นี่และ ซันนะครับให้อันนี้คือเคจระเข้ですがまあอย่างที่บอกนะครับก็ฮาเนมัสแสดงว่าแต่ตรงนี้นะคะเคยติดกันก็เลยฮาเนมัสมันดีๆนะคะคือฮาเนมัสทางนี้มันไม่ค่อยสวยเพราะว่าถ้าฮาเนมัสทางนี้แล้วก็เส้นที่ส่งอยู่ตรงนี้นะมันตรงนี้กับตรงนี้ติดกันได้ยังไงไม่รู้คือ image คืออย่างนี้นะคะแล้วก็ตรงนี้หายไป ถึงจะสวยนะครับはいแล้วก็ข้อควรระหว่างอันที่สองคืออันนี้นะครับอยู่บนเส้นกลางแนวตั้งถึงจะสวยหมายความว่าอะไรคือว่ามีคนที่เขียนแค่แค่นะครับ อย่างนี้เนี่ยเยอะมากคือเส้นที่สองมันสั้นเกินไปนะครับมีนักเรียนที่เขียนแบบนี้เยอะมากทุกปีแต่เส้นที่สองก็ขีดดีๆขีดดีๆนะครับคืออิจิฮาเนมัสจุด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 แล้วก็เส้นที่สองขีดดีๆแล้วก็เส้นที่สามนะครับตัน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 แล้วก็พลอยเส้นนี้ก็จะสวยอ่ะอย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับ ข้อควรระวังอีกอันหนึ่งคือเส้นที่สามคือเส้นที่สามนะครับในภาษาญี่ปุ่นหลังจากนี้ก็มีนะ คือแบบนี้เวลามีแบบนี้นะครับเราก็ตั้งตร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 งแล้วก็สุดท้ายนะพลอยฮาไรมัสอย่างนี้นะครับคือว่า เคอิจินี่แล้วก็มีนักเรียนที่เขียนอย่างนี้นะมันคือเอียงตั้งแต่แรกแรกมันฮาไรมัสตั้งแต่แรกแรกนะครับมีนักเรียนที่เขียนแบบนี้แต่แบบนี้ไม่สวยคืออิจิฮาเนมัสนี่ขีดเส้นดีๆแล้วก็เส้นที่สามตรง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 แล้วก็น่าจะพอๆกับอ่า มาประมาณนี้ก็อาจจะฮาไรมัสอย่างนี้เลยน่าจะสวยอิจิฮาเนมัสนี่แล้วก็ซานฮาไรมัสประมาณนี้อืมはいปรากฏว่าเส้นที่สามนะครับมันยาวกว่าเส้นที่หนึ่งนิดนึงนะครับถ้าอิจินี่แล้วก็สั้นแบบนี้ก็ไม่สวยคือเส้นที่สามนะครับมันสั้นเกินไปはい綺麗ではありません。はい、これがข้อควรระหว่างเคจระเข้นะครับก็อิจิฮาเรมัสแล้วก็เส้นที่สองนะคะขีดดีๆนี้แล้วก็เส้นที่สามตรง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 แล้วก็ฮาไรมัสเนี่ยไม่ใช่ว่าฮาไรมัสตั้งแต่แรกอย่าเอียงขึ้นตั้งแต่แรกนะครับはいสุดท้ายคือโคですねโคลำตัวโคโคลำตัวโคはいいちはねますแล้วก็にですねก็อันนี้ก็มาบอกหลายรอบแล้วถ้าหาเนมัสนะครับแสดงว่าแต่ก่อนอาจจะเคยติดกัน image คือแบบนี้นะครับดังนั้น นักเรียนที่เขียนโคนะครับเขียนแบบนี้มันถือว่าไม่สวยถ้าหาเนมัส ข้างนี้นะมันแบบมัน มามาที่นี่นะคะมันค่อนข้างยากคือว่า image คืออย่างนี้แล้วก็อันนี้มันหายไปหายไปก็เลยฮาเนมัสคันนี้แล้วก็เออแล้วก็เป็นอย่างนี้อืมですねはいでเนื่องจากเป็นอย่างนี้นะคะดังนั้นตัวอย่างมักเขียนแบบนี้ หมายความว่าอะไรคืออิจิแล้วก็เขียนแบบนี้นะครับนักเรียนก็มาเขียนอย่างนี้ก็ได้แต่ว่า image คือตรงนี้ตรงนี้ต้องติดกันนะครับ แต่ว่า บอกเลยว่าเวลาเขียนนะคะอิจิแล้วก็นี้แบบนี้ก็ได้คือไม่ต้องไม่ต้องเขียนอย่างนี้มากๆก็ได้นะคะถ้ามี image ที่แบบแบบนี้นะคะก็เอาแค่นี้พอที่เห็นบ่อยคือมีนักเรียนที่เขียนแบบนี้มันค่อนข้างเยอะไม่รู้ทำไมตัวอย่างก็ไม่ได้เป็นเนาะเออแต่ว่าอาจจะโค้งนิดนึงก็ได้แต่ว่านิดหนึ่งก็นิดหนึ่งก็พอนะครับคือเขียนตามตัวอย่างเลยไม่รู้ว่าทำไมนักเรียนนะคะชอบเขียนแบบโค้งมากๆอย่างนี้気をつけてくださいระวังด้วยนะครับอิจิตวัดนะครับแล้วก็จุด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 จากแถวนี้นี่อย่างนี้อืมですねでอันนี้ก็โคนะครับเขียนพร้อมพร้อมนะครับมีนักเรียนที่เขียนโคลำตัวโคอ้วนอ้วน ด้วยคือเขียนอย่างนี้นะคะก็อันนี้เตี้ยอ้วนใช่ไหมเตี้ยอ้วนไม่สวยเลยไม่มีใครมาจีบนะครับต้องศูนย์พร้อมนะครับโคลำตัวโคเขียนอย่างนี้ถึงจะสวยนะคะสี่เหลี่ยม พื้น ผ้ากันนะอืมเปิดพจนานุกรมแล้วสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้นะคะอืมไม่ใช่สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับสี่เหลี่ยมผืนผ้าวันนี้นะครับได้เรียนวรรคะนะคะคากิคุเกโกและนักเรียนของผมนะครับคือถ้าดูอันนี้เสร็จแล้วก็จะทำใบงานของตัวเองนะคะเขียนในใบงานเสร็จแล้วก็ถ่ายข้อสี่กับข้อห้านะคะถ่ายรูปแล้วก็ส่งมาหาผม ทาง ไลน์ ก็ได้ทาง Messenger ก็ได้นะคะคลิปต่อไปก็จะเป็นวักซะนะคะซาชิซึเซโซเจอกันในคลิปต่อไปค่ะสวัสดีครับดูแลสุขภาพด้วยทุกคน นะคะสวัสดีค่ะさようなら。